ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางมายังพื้นที่ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจากสถานีรถไฟ ตำบลดอนแก้ว เป็นชุมชนที่น่าอยู่ มีวิถีชีวิตที่หลากหลาย และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง สัมผัสบรรยากาศ ถนนเลียบแม่น้ำปิง พักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศสบายๆ ที่ฝายชลขันธ์พินิจซึ่งครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จมาทรงงานณที่แห่งนี้ ไหว้พระแก้วมหาจักรพรรดิมหาเศรษฐีทันใจ กราบพระพุทธรูปปรางมารวิชัย ศิลปะล้านนาอายุกว่า สองร้อยสิบสาม ปี และนมัสการพระสมเด็จองค์ปฐมและวัดสำคัญอีกหลากหลายวัดที่มีประวัติและความเป็นมาอันยาวนาน ชมความสวยงามศิลปะสุดล้ำค่าของอาจารย์ธงชัย ศรีสุขประเสริฐ ณ หอศิลป์เทา ลิ้มรสความกลมกล่อมของข้าวเงี้ยวแก้วบัวหลง สินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของตำบลดอนแก้ว และสถานที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง สัมผัสและเรียนรู้ วิถีชีวิตชุมชนเรียบง่ายมีเอกลักษณ์ที่พร้อมสู่การพัฒนา ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ทั้งสิ้น หกจุดเก้าสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ไร่ ภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม ไม่มีป่าและภูเขา เหมาะสำหรับการทำเกษตรกรรม และเป็นที่อยู่อาศัยติดริมแม่น้ำปิง ปัจจุบันมีประชากรราว สี่พันห้าร้อย คน และมีแนวโน้มที่จะมีความหนาแน่นของประชากรที่สูงขึ้น ประกอบด้วยทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านตำหนักเหนือ หมู่ที่สอง บ้านตำหนักใต้ หมู่ที่สาม บ้านสันต้นกอก หมู่ที่สี่ บ้านดอนแก้ว หมู่ที่ห้า บ้านดอนแก้ว หมู่ที่หก บ้านน้ำโจ้ และหมู่ที่เจ็ด บ้านสันกลาง เทศบาลตำบลดอนแก้ว มีคณะผู้บริหารเป็นคนรุ่นใหม่ มีความมุ่งมั่นในการบริหารงานท้องถิ่น โดยยึดมั่นหลักธรรมาภิบาล ภายใต้วิสัยทัศน์
ท้องถิ่นสามัคคี นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล สิบสอง ท่าน ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณ และการทำงานของฝ่ายบริหาร เป็นปากเสียงแทนชาวบ้าน นำไปสู่การพัฒนา และประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน นำมาซึ่งการบริการสาธารณะของเทศบาล ซึ่งเป็นหนึ่งกลไกสำคัญ ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในชุมชน สำนักปลัดให้บริการด้านติดต่อประสานงาน ธุรการ รับส่งเอกสาร การขอข้อมูลข่าวสาร และงานด้านการเกษตร โดยประกอบด้วย งานวิเคราะห์นโยบายและแผน รวบรวมปัญหา และความต้องการของชาวบ้าน เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น งานด้านพัฒนาชุมชน ให้บริการแก่ประชาชน เบิกจ่ายเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ติดเชื้อ เด็กแรกเกิด ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และส่งเสริมอาชีพในชุมชน งานการเจ้าหน้าที่ ประสานข้อมูลบุคลากร บรรจุ แต่งตั้ง และพัฒนาบุคลากรภาคส่วนต่างๆ งานนิติการ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท รับร้องเรียน ร้องทุกข์ และหาทางออกให้กับชาวบ้าน งานตรวจสอบภายใน ทำหน้าที่ตรวจสอบการปฏิบัติงานของฝ่ายต่างๆ ให้เป็นไปตามระเบียบ และถูกต้องตามกฎหมาย งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้ความช่วยเหลือกรณีเกิดสาธารณภัยต่างๆ รวมถึงการป้องกันและลดอุบัติเหตุในชุมชน งานด้านสาธารณสุข ดูแลด้านการป้องกันและควบคุมโรค และการบริการจัดการขยะในชุมชน ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนแก้ว เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ กองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีสถานศึกษาในสังกัดหนึ่งแห่งคือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไอที เฉลิมพระเกียรติบ้านดอนแก้ว ดูแลและจัดการเรียนการสอนปฐมวัย เปิดกว้างให้เด็กด้อยโอกาส ต่างด้าว และมีความบกพร่องทางร่างกาย ภายใต้กิจกรรม พัฒนาตามช่วงวัยอย่างเท่าเทียม เพื่อลดการเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา นอกจากนี้ยังมีภารกิจด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณี ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น กองช่าง มีภารกิจดูแลงานพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน สำรวจ ออกแบบ ควบคุมการก่อสร้าง และซ่อมบำรุง งานควบคุมอาคาร และบำรุงรักษายานพาหนะ กองคลัง ดูแลงานพัฒนาและการจัดเก็บรายได้ รับชำระภาษี ค่าธรรมเนียม บริการจดทะเบียนพาณิชย์ ทำบัญชีการเงิน ดูแลการเบิกจ่าย รักษาเงิน ตรวจเงิน และการดูแลการจัดซื้อจัดจ้าง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำบลดอนแก้ว ชุมชนชนบทใกล้เมือง บริหารโดยทีมคณะผู้บริหารคนรุ่นใหม่ มีวิสัยทัศน์ และมีสมาชิกสภา เป็นตัวแทนของประชาชน ทำหน้าที่เพื่อประชาชน ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายหลากหลายมิติ ที่รอให้คุณมาสัมผัสและค้นหา ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่